นี่ครับรถไฟฟ้าอีกรุ่นหนึ่งนะครับเพิ่งเข้ามา ในเมืองไทยนะครับมาออกแสดงในงานนี้ครับ MotorExpo 2024 นะครับมาชมได้ครับ นี่ครับ GEELY นะครับ GEELY รถจากประเทศจีน อีกรุ่นหนึ่งนะครับมาแล้วนะครับอันนี้ GEELY นะครับมาขายรุ่นเดียวนะครับ แต่ว่ามี2ตัวเลือกให้เลือกนะครับ2แบบนะครับนี่ครับเดี๋ยวเข้าไปชมกับผมนะครับในบูธของ GEELY เลยครับเพิ่งเห็นนะครับเพิ่งเคยเห็นเนี่ยท่านผู้ชมนะครับอย่าลืมชม รายการนี้ก็อย่าลืมมาเที่ยวนะครับโอ้โหเยอะมากนี่ยังเดินไม่หมดนะครับรถไฟฟ้าจากประเทศจีนนะครับเฉพาะรถไฟฟ้านะครับผมยังเดินไม่หมดเลยนะครับ ตามผมมาเลยครับนี่ครับรถ GEELY จากประเทศจีน นี่มีขายอยู่นะครับรุ่นเดียวคือ GX5 นี่ครับ GX5
แฮชแท็กแรกคือ Avatr Motor Expo 2024 และอีกหนึ่งแฮชแท็กคือ
ดอกเบี้ย 1.98% ครับ
New Era New Luxury
GX5
หลังจากที่คุณโพสต์เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถนำหลักฐานไปโชว์ให้กับน้อง ATK ดูได้ที่จุด reception ทั้งสองจุดบริเวณด้านหน้าของบูธของเราค่ะ
Geely EX5
คุณจะได้รับของขวัญจากฉาง
รถจากประเทศจีนเหรอหนู
ใช่ค่ะ
นั่นเองนะคะ
ราคาเท่าไหร่ครับ
และก่อนจากกันนะคะทุกท่านอย่าลืมค่ะวัน
989,000 ค่ะ
คันนี้ 989,000
นี้ทุกท่านสามารถ ทดสอบและ
ใช่ค่ะ
ม
สัมผัสกับียนต์ไฟฟ้าจาก
กี่แบบรถ
มีแบบเดียวค่ะ
ฉางอันไม่ว่าจะเป็น Leapmotor
มีแบบเดียวเหรอราคานี้ราคาเดียว
และ Toyota ลงได้แล้วเพียงแค่คุณลงทะเบียนทดลอง
ใช่ราคานี้ราคาเดียวแต่เรามีสองรุ่นรุ่นโปร
อ๋อ
ขับขี่ที่บูธของเราโดยสามารถ
กับรุ่นแม็กนะคะอันนี้เป็น
อ๋อ
ลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง
ราคารุ่นแม็ก
รุ่นแม็ก
วันที่ 10 ธันวาคมที่จะถึงนี้ค่ะ
เท่าไหร่นะ
989,000 เฉพาะจอง booking ในงาน
และสำหรับวันนี้หมดเวลาของพวกเราลงแล้วนะคะ
อ๋อ
1,084 สิทธิ์ท่าน
ติดตามกิจกรรมได้ใหม่วันพรุ่ง
อ๋อ
แรกเราให้ส่วนลด
นี้ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดี
พิเศษ 40,000บาท
แ
ค่ะ
พร้อมกับ 80 กิกพิเศษค่ะ
ล้วมีที่ชาร์จให้ด้วยไหม
นี่ค่ะ
แล้วอีกรุ่นไหน รุ่น
ทุกรุ่นค่ะ
ไม่ใช่หมายถึงว่ารุ่นรองลงมาไม่ใช่รุ่นแม็กนะรุ่นโปร
รุ่นโปร
เท่าไหร่อะ
รุ่นโปรราคา
อ๋อ
899,000ค่ะ
อ๋อโอเคครับนี่ครับนี่ครับมีครับ GEELY มี2รุ่นนะครับมีรุ่นโปรราคา 859,000 กับรุ่นแม็กราคา 949,000 บาทนะครับ อันนี้ลดราคานะครับจาก ลดราคามาแล้วนะครับรุ่นโปรจากราคาปกติ 899,000 นะครับเหลือ 859,000 นะครับส่วนรุ่นแม็กนะครับราคาปกติ 989,000 เหลือ 949,000นี่ลดราคากัน แล้วครับนี่ครับนี่อันนี้ SUV ใช่ไหม โอ้น่ารักนะรถน่ารักดี SUV ขนาดกระทัดรัดนะครับเดี๋ยวใครก็ใช้ SUV 800,000 โอ้โห นี่ครับ GEELY มาดูงานนี้เลยนะครับมาดูได้ในงานนี้ เยอะมาก GEELY ครับ SUV นะครับนี่โอ้โหถ้าใคร นะครับจะดู SUV นะครับ ประเภท อะไรอ่ะ เครื่องยนต์ไฮบริดเครื่องยนต์ลูกผสมมาดูนี่ครับ ไฟฟ้า 100% นี่ครับ SUV นะครับนี่ วิ่งได้ 490 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง คันนี้ 1,989,000 คันนี้ 859,000 859,000 คันนี้รุ่น โปรอ่ะ นี่ครับนี่ GEELY SUV ขนาดเล็กครับ ใครคิดจะซื้อ SUV ใช้มาดูตัวนี้ครับนี่น่าสน นี่ครับ GEELY โอ้โห นี่ยังไม่หมดแล้วครับเนี่ยผมเดินรถไฟฟ้ายังไม่หมดเลย นี่ครับ
175เนี่ย เป็นรถไฟฟ้านี่เร็ว เพราะว่า
นี่ข้างหลัง กว้าง เปิด นี่เบาะหลังว้าว กว้างขวางครับ โอ้โห อันนี้รุ่นโบหรือรุ่นแม็ก
ตัวแม็กค่ะตัวท็อปเลย
ตัวนี้ตัวแม็กเอาตัวนี้ตัวท็อป อ๋อต่างกับตัวโปรยังไงอ่ะ
ต่างกับตัวโปรยังไงใช่ไหมคะ ตัวนี้จะมี สลูปค่ะ มีม่านสลูปนะคะ
อ๋อ
แล้วก็จะมีลำโพงทั้งหมด16ตัวให้
โอ้โหคง16ตัว
ใช่ค่ะ แล้วก็มีตัวนวดหลังนะคะมีมาให้ค่ะ
อ๋อ อืม
ระบบเตือนเปลี่ยนเลนมีมาให้ควบคุมให้อยู่ในเลนมีมาให้ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็กลางเลนมีมาให้กับเตือนก่อนการชนมีมาให้ค่ะ
อืม โอ้ ไม่
ระบบการเตือนการชนด้านหลังมีมาให้ ระบบเบรกอัตโนมัติมีมาให้ที่เพิ่มขึ้นมา เป็นรุ่นนี้ค่ะ
โอ้ มีครบเลยนะเนี่ย
ครบเลยม่านกันแดดมีมาให้บันทึก
โอ้โห การขับขี่
การขับขี่นะคะ ตัวนี้บอกอะค่ะ สามารถ memory ได้2จุดค่ะ
อ๋อ โอ้
มีเพิ่มขึ้นมาให้
โอเค โอ้ น่าสนนะเนี่ย SUV ขนาดเล็กกระทัดรัด
ใช่ค่ะ ยอดนิยมเลย
โอ้
GEELY
ใช่
ตัวนี้ถ้าเกิดว่าสนใจโปรโมชั่นนะคะ ก็สอบถามบูธพี่ได้ค่ะ
ครับผมอ๋อ
ค่ะ 0854020441
จ้า ขอบคุณครับ
เอาโบรชัวร์ไหมคะ ได้โบรชัวร์ไปราคาแล้วหรือยัง
เนี่ยได้ของคนอื่นมา
อ๋อได้ของคนอื่นมา
จ้า เนี่ยได้ของอะไรเชษอะไรนะ
ค่ะ ค่ะ
ชานี
ค่ะ อันนี้ของโบจะมีรายละเอียดแต่ละตัวที่ความแตกต่างของแต่ละตัวมาให้ด้วยนะคะ
ธานี อ๋อ ครับครับ
แต่ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นเนาะเขาจะขับได้ระยะทางนะคะสูงสุดอยู่ที่ 495
อืม
ส่วนตัวท็อปจะอยู่ที่ 490 นะคะ
อืม
ซึ่งตัวท็อปเขาน้ำหนักเยอะกว่า
อ๋อ
50 กิโลนั่นเองค่ะ
อ๋อ ครับครับ โอเค ขอบคุณมากครับ
อันนี้ใบ รายละเอียดนะคะอันนี้เบอร์โทรน้องโบค่ะ
ครับผม น้องโบนะ
ใช่ค่ะฝากไว้หน่อยค่ะ
ครับครับ ครับ ขอบคุณมาก
ของโบอยู่พัฒนาการ
ครับ โบกับเมย์น่ะ มาด้วยกัน
ค่ะ
เมย์ชื่อเท่จะตาย
ค่ะ
<laughs> ภายใน อ๋อ นี่ครับ ด้านหน้า โอ้ คอนโซลกลางใหญ่มาก โอ้ พวงมาลัยทรงพิเศษซะด้วย นี่ครับ เพลงเพราะ เพลงเพราะ นี่ครับ ที่เปิด นี่ โอ้ ใครชอบมัน SUV มาดูนี่เลย มาดูก่อน ก่อนตัดสินใจซื้อ รถพลังงาน อื่นนะครับ นี่มาดูไฟฟ้า ของ GEELY ก่อน ราคาไม่แพง นี่ครับ โอ้ เอา ยังเดินไม่หมดแน่ ไปดูบูธต่อครับนี่ GEELY แล้ว นู่นครับ ใกล้ๆนะอะไรนั่นน่ะ